ไปพบหน้าเขาสักครั้งหนึ่งจะได้ไหม
โธ่เอี้ยกูเอ้ยก็ข้าบอกแล้วยกเว้นเขาสองคนนี่ไง นี่หากเจ้าจะมาตื้อข้าเรื่องของเขาเอาไปได้แล้วข้าไม่เล่นด้วยแล้ว
ชื่อแปะทง จะไล่ข้าไปเห็นทีไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
รู้ว่าเจ้าอยากจะปรับมือกับข้าฮะ
ถูกต้องข้ากำลังคิดเช่นนี้ หากว่าข้าแพ้ท่านข้าจะไม่กลับมาที่นี่อีก อย่างท่านว่าแหละนะ แต่ถ้าหากท่านแพ้ข้าล่ะ ท่านจะต้องเดินทางไปพบอาวุโสอิงกู ดีไหม
เอางั้นเหรอ
ท่านอาวุโส ท่านคงกลัวจะแพ้พี่เอี้ยก้วยใช่ไหมเล่า
โถ่ข้าเลยแพ้เขาเอาข้ารับคำท้าเอา เฮ้ย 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 วัด วิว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  จุ๊บ โอ้ยเจ้านี่เก่งจริงๆนะเอี้ยก้วยเอาชนะซ้ายสู่ขวาได้ เห็นทีจะต้องเล่นหนักมือหน่อยอยากจะรู้จักจะรับมือได้ไหมเฮ้ยอย่า
เอ๊ะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดสู้อย่างไม่ยุติธรรมนี่
อะไรใครบอกไม่ยุติธรรมตรงไหนอ่ะ
ยุติธรรมซะที่ไหนล่ะท่านเลยใช้สองมือนี่พี่เอี้ยก้วยน่ะเขาสู้ท่านแค่มือเดียวหากพี่เอี้ยก้วยน่ะเขามีมือสองมืออย่างกับท่านแล้วก็ตัวท่านน่ะนะกลิ้งไปตั้งนานแล้วล่ะ
นางหนูมันพูดถูกของมันแฮะ อ่ะนี่วางใจเถอะเท่าท้าเราไม่เอาเปรียบใครง่ายๆหรอก มาข้าจะใช้แขนข้างเดียวสู้กับเจ้าให้เจ้าเป็นฝ่ายกลิ้งเองอ่ะ
จิวแปะทงท่านดูถูกข้าใช่ไหมเขาข้าแขนเดียวสู้ท่านไม่ได้อย่างนั้นสิ
อ้าว งั้นแล้ว เอาไง
นี่เอางี้ก็แล้วกัน จะใช้สองมือก็แล้วกันพี่เอกว่าจะต้องชนะเจ้าแน่ๆเลยคอยดูสิ
ตาน่ากลัว เฮ้ย นี่มันวิชาอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเจ้าจะใช้วิชาอะไรร้ายกาจจริงๆเลย
ข้าใช้วิชาลมทะเลใต้เป็นหนึ่งในวิชาที่ข้าคิดค้นขึ้นมาทะลวงหินแกร่งได้ดังใจเคลื่อนไหวได้โดยกาย
วิชาลมทะเลใต้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ฝ่ามือทะเลใต้ข้าเพิ่งจะคิดค้นขึ้นมาไม่นานท่านไม่เคยได้ยินหรอก
โอ้ยเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยอุ้ยสนุกสนุกมาขอซัดอีกสักตั้งเถอะมา
จิวแปะทงวรยุทธ์ท่านไม่ได้ด้อยกว่าเอี้ยก้วยของพ่ายท่าน แม่หนูน้อยข้าว่าอย่าฝืนใจเฒ่าทารกเขาเลยนะ
พี่เอี้ยก้วย
อ่ะเดี๋ยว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 ไอ้นี่เอี้ยก้วยจ๋าเอี้ยก้วยจ๋าฝ่ามือลมทะเลใต้น่ะไม่ใช่ว่าด้อยหรือไม่ด้อยกว่าหรอกแต่มีแล้วมันก็น่าจะศึกษากันนะเล่นคนเดียวไม่มันหรอกนะฮะ
ได้ ท่านอยากจะดูข้านักใช่ไหม เราต่างคนต่างก็มีข้อแลกเปลี่ยนกันท่านก็ไปกับข้าสักครั้งหนึ่งก่อนสิ
แต่ข้าไปพบเขาไม่ได้นี่นะโธ่
เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าก็ไม่บังคับหรอก
เอี้ยก้วยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องกล้วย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 จ๋ากล้วยโถ่เอ้ยข้าขอร้องละสอนให้ข้าเล่นด้วยก็ได้ไหมจ๊ะน้องจ๋าข้าไหวแล้วสอนให้ข้าเล่นด้วยเธอไหวไหวไหว
เออนี่ท่านอาวุโสเดี๋ยว
กราบละกราบละกราบละ สอนกันหน่อยนะสอนกันหน่อย
ข้าน้อยไม่บังอาจหรอก
สอนกันหน่อยนะ
โถเอ้ยก็ไปกับเขาสักครั้งสิ
ข้ามันอดรนทนไม่ได้หรอกถ้ามีวิชาใหม่ๆมาเห็นจะข้ายังต้องศึกษาให้ได้เอาเข้าไหวแล้วนะ
ก็ข้องใจจังเลยทำไมท่านถึงไม่กล้าไปพบท่านอาวุโสอิงกูเขาล่ะฮะท่านมีเรื่องหนักใจอะไรก็บอกแล้วก็ได้นี่นาบอกมาเลย
คือมันอย่างงี้นะ มันเป็นบัญชีเก่าถ้าเก็บไว้ป่านนี้มันจะเปื่อยไปแล้วล่ะคือนึกถึงแล้วข้ามกระดากพี่กลเลย
ทำไมต้องกระดาษถึงเพียงนี้นะ เล่ามาแล้วจะทำให้เจ้าสบายใจใช่ไหมล่ะงั้นก็ เอาอย่างนี้นะข้าเองก็ทำเรื่องไม่ดีเรื่องหนึ่งด้วย แล้วก็มาผลัดกันเล่าดีมะ
เจ้าเคยทำเรื่องไม่ดีเหรอไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อย ล่ะ
มันสำคัญมากเลยนะ
เล่า ฮะ
เคยมีทหารเวรคนหนึ่งหลับเวรน่ะแล้วพ่อข้าน่ะโกรธมากจับเข้ามาหมายจะตัดแขนเขาลงโทษแต่ว่าข้าสงสารก็เลยปล่อยให้เขาหนีไปได้ดังนั้น พ่อของข้าน่ะจึงโกรธข้ามากเลย ท่านก็ลงโทษข้าใหญ่
นี่เหรอเรื่องผิดพลาดของเจ้าเทียบกับข้าแล้วมันเหมือนบ่อกับมหาสมุทรไม่มีผิดคือมันเป็นอย่างนี้นะ คือว่า อดีตข้ากับพี่ข้าเฮงชงเอียงเดินทางไปคารวะท่านอ๋องตวงด้วยความบังเอิญข้าได้รู้จักกับเจ้าจอมเหล่าเอง โดยความสนิทสนมก็เลยทำผิดพลาดอย่างนี้ไงเรา
พวกเจ้าทำผิดอะไรกันนักกันหนาเหรอ
คือ ข้ากับเจ้าจอมเหล่าสองคนสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษ ก็ทำเรื่องนั้นขึ้นมาแล้ว ก็เพราะเหตุนี้แหละท่านอ๋องตวงรู้เข้าก็เลยออกบวชไม่สึกเพราะอย่างเงี้ยจะให้ข้าเอาหน้าที่ไหนไปสู้เขาได้ล่ะโถ่
แล้ว ท่านอ๋องตวงคนนี้นะมีเจ้าจอมเล่าแล้วยังมีเจ้าจอมอีกกี่คนล่ะ
เฮ้ยท่านอ๋องตวงไม่เหมือนกับฮ่องเต้ได้มีผู้หญิงมาเป็นพันๆน่ะแต่ว่า30-40 คนก็เห็นจะพอมีนะ
เฮ้ยงั้นอ๋องตวงก็ทำไม่ถูกนี่ เขามีเจ้าจอมตั้ง30-40 คน แต่ท่านเองมีเพียงคนเดียวนี่นา เขาน่าจะยกเจ้าจอมเล่าให้กับท่านมันถึงจะถูกสิ
ใช่เขาก็เคยยกให้ข้าแล้วนะแต่ว่าเจ้าจอมเราเป็นคนโปรดเขาซะด้วยดิ ดูขนาดตำแหน่งฮ่องเต้เขายังไม่เอาไปบวชเป็นพระแทนแล้วจะให้ข้าแย่งชิงคนรักเขาไปได้ยังไงกันเล่า
สาเหตุที่ท่านออกไปบวชเป็นพระนั้นน่ะไม่ใช่เพราะเสียใจเรื่องของเจ้าจอมล็อก ตรงกันข้ามเขาเห็นว่าเขาทำผิดในตัวท่านซะมากกว่า
ก็อ๋องตั๋วไม่ได้ทำอะไรผิดในตัวข้านี่นะ
เพราะท่านมีลูกชายคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส เพราะว่าเขามีความแค้นในใจจึงได้ปล่อยให้เด็กนั่นน่ะตายไป
ฮะ เจ้าว่าไงนะ ข้ามีลูกอยู่คนนึงอ่ะ นี่ข้ามีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเนี่ย
ใต้ซื้ออีกเต็งกับอาวุโสอิงกูน่ะเป็นคนบอกข้าเองนะ
จริงเหรอ
และข้าเชื่อว่าเขาทั้งสองคงไม่โกหกข้าหรอก
เฮ้ย โอ้นี่ ข้านึกไม่ถึงเลยนะข้าจิวแปดทงจะมีลูกกับเขาแต่ว่า มันน่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ
จิแปะทง ไหนๆเราก็เป็นชาวยุทธด้วยกัน ดี ข้าจะถ่ายทอดวิชาให้ท่านสองสามเพลง วิชาฝ่ามือลมทะเลใต้ของข้าจะถ่ายทอดให้ท่านหมดเลย
จริงเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอี้ยก้วยเอ้ยท่าสุดท้ายของเจ้าเนี่ยมันไล่กาดจริงๆนะโอ้ยจุกแอดแอดเลย
ท่านี้ชื่อว่าเหยินตันยิงสุริยัน
เหยินตันยิงสุริยันโอ้ชื่อมันแปลกดีแฮะ <laughs> มันมีหลายท่าน่าสนใจมากนะจิวแปดทงศึกษาเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จนะดีเจ้าเป็นคนเก่งมากเลย
จิวแปดทง
จ้ะ
ข้าบอกตรงๆหลังจากแยกกับเซียวเหล่งนึ่งข้าเฝ้าคิดถึงแต่เขาตลอดเวลา ก่อนที่หัวใจข้าจะสลายข้าจึงคิดค้นวิชาลมทะเลใต้นี้ขึ้นมาเพื่อศึกษา ท่านเองก็เป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาไม่จริงจังกับรัก ยากจะเข้าถึงแก่นแท้วิชาลมทะเลใต้ที่ข้าศึกษามานี่หรอกนะ
เออจริงสินี่ทำไมถึงแยกกับเซียวเหล่งนึ่งเขาล่ะฮะ
ภรรยาของข้า โดนพิษซ้ำซาก มีอาการสาหัสมากทีเดียว แม่ชีนั้นหายเอานางไปช่วยต้องจากกัน16 ปี
แม่ชีหนานไห่ ถ้าเขาช่วยเซียวเหล่งนึ่งได้แสดงว่าต้องมีวรยุทธ์สูงส่งนะ เจอเขาก็ต้องขอศึกษาจากเขาแล้ว <laughs>
พี่เอี้ยก้วย พี่คงเฝ้าคอยที่จะพบภรรยาของพี่ละสินะ
ข้าเฝ้านับวัน อยากให้16 ปีผ่านพ้นไปโดยเร็ว ข้ารู้เขาต้องปลอดภัยกลับมาแน่ หากได้พบหน้าเขาอีกครั้งหนึ่ง ต่อให้ข้าต้องสูญเสียทุกๆอย่าง ข้าก็ยินยอม
ข้าจะขอร้องต่อสวรรค์เบื้องบน ให้ฮูหยินของพี่กลับมาพบพี่โดยเร็ว
โอ้ เราคงต้องไปกันแล้วล่ะนะ
เท่าทารก พี่เอี้ยก้วยเองเขาก็คิดถึงฮูหยินของเขาเพียงนี้ อาวุโสแล้วเองก็คงเหมือนกับเขา
อืม
ทำไมท่านถึงไม่ยอมไปพบกับนางบ้างล่ะ
อืม
แม่หนู เราอย่าไปฝืนใจคนอื่นเขาเลย เราไปเถอะ
อืม อืม อืม